สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาดูหน่อ นะครับว่าควรแยก จากต้นแม่ช่วงไหนดีนะครับก่อนที่จะออกดอกแทงจั่นนะครับท่านผู้ชม ในต้นปีหน้านะครับก็คือประมาณเดือนมกรานะครับ กุมภานะครับ ในทุกๆปีนะครับส่วนใหญ่ ของต้นอินทผลัมที่ปลูกในเมืองไทยนะครับก็จะออกดอกในช่วงต้นปี หรือว่าในช่วงฤดูหนาวของทุกปีนะครับผู้ชมครับ ผมก็ได้แยกหน่อออกจากต้นนี้เรียบร้อยนะครับ ต้นนี้แต่ก่อนก็มีอยู่หกหน่อนะครับ ก็ได้แยกไปปลูกก่อนหน้านี้ จำนวนสองหน่อนะครับท่านผู้ชม เป็นหน่อตอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่อตอนหรือหน่อดินนะครับ ควรที่จะแยกหน่อในช่วง ก่อนออกดอกแทงจั่นอย่างน้อยก็สองเดือนนะครับท่านผู้ชม เพื่อให้ต้นแม่นะครับ ได้ปรับตัวนะครับ กับ สภาพที่ มีหน่อนะครับก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็แยกออกนะครับก็อาจจะมีผลต่อ ต้นแม่ด้วยนะครับท่านผู้ชมในการแยกหน่อนะครับ เพราะว่าต้นแม่นะครับก็จะออกดอกในช่วง ต้นปีหรือว่าช่วงฤดูหนาวของทุกปีนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ก็เป็นพันธุ์ อัมเอสดาฮานเพาะเลี้ยงเยื่อนะครับท่านผู้ชม ก็แยกหน่อออก บางหน่อก็ลูกค้าได้สั่งจองเข้ามา นานแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ปีเศษๆนะครับ บางหน่อก็จะเอาไว้ปลูกเองนะครับเพื่อขยายพันธุ์ในสวนนะครับ สำหรับต้นที่ ไม่สมบูรณ์หรือว่าต้นที่ ปลูกจากเพาะเมล็ดแล้วรสชาติไม่ดีนะครับ แล้วก็บางต้นก็เป็นต้นตัวผู้นะครับมีเยอะเกินไปก็เอาออกนะครับก็จะนำ หน่อพันธุ์เอสอาหารนะครับไปปลูกไว้แทนนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าพันธุ์เอสอาหารนั้น มีรสชาติที่อร่อยนะครับไม่ติดฝาดนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่ต้องการของตลาดด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็อย่างน้อยสี่หน่อนะครับ วันนี้นะครับแยกออกเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ในการแยกหน่อออกจากต้นแม่ทั้งหมดนะครับ จำนวนหลายๆหน่อนะครับ ก็อาจจะมีผล ต่อต้นแม่บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับท่านผู้ชม นะครับผมเชื่อแบบนั้นนะครับ ในเมื่อแยกหน่อออกแบบนี้นะครับ ก็จะมีบาดแผลนะครับท่านผู้ชมก็ ต้องใช้น้ำยาป้องกันและเชื้อรานะครับ แล้วก็ บำรุงระบบราก ของ ต้นแม่ด้วยนะครับท่านผู้ชม ครับเพื่อที่จะ สะสมอาหารแล้วก็เตรียมที่จะออกดอกแทงจันทร์ ในต้นปีหน้านะครับหรือว่าช่วงฤดูหนาวของ ทุกปีนะครับที่ อินทผลัมที่ปลูกในเมืองไทยนะครับท่านผู้ชม จากนี้ไปนะครับผมก็จะ ชำไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมสำหรับ หน่อตอนที่แยกออกนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า สถานที่ยังไม่พร้อมที่จะปลูกในวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้อง ชำไว้ก่อนนะครับ จะทิ้งแบบนี้ ไว้หลายวันไม่ได้นะครับท่านผู้ชมก็จะทำให้ หน่อนั้น ขาดน้ำนะครับท่านผู้ชมก็ต้องชำไว้ก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุก การติดตามนะครับสวัสดีครับ